ท่านชัชชาติสิทธิพันธ์ ท่านผู้อำนวยการสำนักงาน ป้องกันและปราบปรามยาเสพติดกรุงเทพมหานคร ท่านอำนาจเหล่ากอที ท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจโทสยามบุญสม รวมถึงผู้บริหารกรุงเทพมหานคร ผู้อำนวยการเขต ข้าราชการ หัวหน้าส่วนราชการ รวมถึงผู้ที่เกี่ยวข้องทุกๆท่านค่ะ กระทรวงมหาดไทยต้องขอขอบคุณทางกรุงเทพมหานคร กองบัญชาการตำรวจนครบาล สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ได้ร่วมกันผนึกกำลัง ปฏิบัติการปิดล้อมตรวจค้นตามนโยบาย No Drugs No Dealer เพื่อร่วมสร้างชุมชนกรุงเทพมหานครให้ปลอดภัยจากยาเสพติด ซึ่งถือเป็นนโยบายหลักที่สำคัญของรัฐบาลในขณะนี้ ดิฉันเองได้รับมอบหมายจากทางท่านรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ท่านภูมิธรรมเวชยชัย ที่ท่านเองได้มอบนโยบายในเรื่องของการบูรณาการให้ทุกหน่วยงานร่วมกันป้องกันและปราบปรามยาเสพติด ทั้งกรุงเทพมหานคร ห้าสิบ เขตนี้ คู่ขนานไปกับนโยบาย Seal Stop Safe ที่เราจะต้องผนึกกำลังพี่น้องทั่วประเทศที่เป็นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ได้ร่วมมือกันในภารกิจสำคัญนี้ให้ประสบความสำเร็จภายในระยะเวลาที่เราได้ตั้งเป้าหมายไว้ ไม่ว่าจะเป็น สาม เดือน หก เดือน หรือ หนึ่ง ปี ที่พวกเราจะต้องให้เห็นผลให้ได้อย่างชัดเจนค่ะ ปัญหายาเสพติดนี้เป็นวาระแห่งชาติที่พวกเราทุกคนต้องการที่จะ กำจัดยาเสพติดให้หมดไปจากผืนแผ่นดินไทย ตามเจตนารมณ์ที่เราได้ตั้งไว้ ในการที่เราได้ประกาศกิจกรรม Kick Off เปิดปฏิบัติการกวาดล้างยาเสพติด No Drugs No Dealer เพื่อที่จะให้ชุมชนมีความเข้มแข็งด้วยการมีส่วนร่วมของทุกๆภาคส่วน ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดในทุกๆจังหวัด เป็นการบูรณาการภารกิจกับทุกหน่วยงานอย่างเต็มที่ในการขับเคลื่อนและแก้ไขปัญหายาเสพติดให้ครอบคลุมในทุกมิติ ทั้งในเรื่องของการป้องกัน การปราบปราม การแพร่ระบาดของยาเสพติดในชุมชน การฟื้นฟูคนดีให้กลับคืนสู่สังคม อย่างที่ฉันได้นำเรียนไปว่า สิ่งที่เราหวังผลก็คือสถิติในเรื่องของผู้เสพจะต้องลดน้อยลง การจับกุม การป้องกันไม่ให้ยาเสพติดเข้ามาสู่ชุมชนของเรา จะต้องมีตัวเลขอย่างมีนัยสำคัญ ที่จะสามารถวางกลไก ให้กับสังคม ให้กับชุมชนของเรา ในการที่จะ ให้พวกเรานั้นได้เป็นที่พึ่งหวังอย่างที่ประชาชนตั้งใจและไว้ ให้เราได้ทำงานได้อย่างประสบความสำเร็จ จุดประสงค์ของเราก็คือต้องไม่มีผู้ค้าและผู้เสพอีกต่อไป จะนำเรียนว่าพี่น้องประชาชนนั้นได้ให้ความคาดหวังกับเรามาก ในการที่จะ ให้เราเป็นที่รับแจ้งเบาะแส และนำไปสู่การจับกุมผู้กระทำผิดให้ได้ ถ้าหากว่าทุกๆท่านนั้น เป็นข้าราชการที่มีพี่น้องประชาชนมีประเทศชาติ เป็นหัวใจที่สำคัญที่จะทำงานให้กับพวกเขา ก็ขอให้ทุกๆท่านนั้นได้ทำงานของท่านตามหน้าที่อย่างเต็มที่ที่สุด ท่านภูมิธรรมเวชยชัยจะกล่าวอยู่เสมอว่า นอกจากพี่น้องประชาชนที่รู้เบาะแสผู้ค้าและผู้เสพดีที่สุดแล้ว พวกเราก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่รู้ข้อมูลดีที่สุดเช่นเดียวกัน การที่เราไม่ปล่อยปละละเลย การที่เราไม่วางเฉย การที่เรานำปัญหาขึ้นมาแก้ไข นั่นจะทำให้การปราบปรามยาเสพติดในครั้งนี้ประสบความสำเร็จด้วยการร่วมแรงร่วมใจจากทุกๆคน ปฏิบัติการในวันนี้ของทุกๆภาคส่วน ทางกรุงเทพมหานคร ทางปปส ทางตำรวจนครบาล ถือเป็นการรวมพลังอย่างจริงจัง ที่เราจะร่วมกันป้องกันและปราบปรามยาเสพติด มาตรการปิดล้อม ตรวจค้น ผู้ติดยาเสพติด รวมถึงการดูแลผู้ป่วยจิตเวชจากยาเสพติด ให้เข้าสู่กระบวนการบำบัดรักษา ให้เขาได้หายดีก่อนที่จะกลับคืนไปสู่สังคม ดิฉันได้มีโอกาสเดินทางไป หลายๆพื้นที่ทั่วประเทศ ทุกๆจังหวัดได้ให้ความร่วมมือกันเป็นอย่างดีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างศูนย์ ซี ไอ ที่ทำให้ทุกๆคนนั้นมีพื้นที่ที่เขาสามารถที่จะรักษาตนเองก่อนที่จะกลับคืนสู่ครอบครัวและสังคมได้ นั่นก็หมายถึงเราได้ ลด จำนวนผู้ที่จะไปก่อเหตุที่ไม่พึงประสงค์ในสังคมจากปัญหายาเสพติดที่เกิดขึ้น การที่เราจะต้องร่วมกันคืนความสงบสุขและความปลอดภัยให้กับชุมชน และสร้างโอกาสดีๆให้กับลูกหลานของเราต่อไป ต้องเรียนว่า ยาเสพติดเป็นภัยร้ายที่ทำลายอนาคตเยาวชนไทย มาเป็นเวลานาน พวกเราเองอาจจะต้องลองทบทวนว่าวิธีที่เราเคยใช้ในอดีตในวันนี้ มันทันสมัยหรือไม่ มันได้ผลหรือยัง หรือเราจะต้องเพิ่มมาตรการวิธีการใหม่ๆ อะไรลงไปที่จะทำให้ ผลการทำงานของเรานั้นประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้น ถ้าหากท่านใช้วิธีเดิมและท่านทบทวนดูแล้วว่าสถิติยังไม่ดีขึ้น หรือก็ยังมีผู้เสพอยู่เท่าเดิม เราอาจจะต้องมาพูดคุยเพื่อที่จะหาแนวทางที่ทำให้การป้องกันและปราบปรามยาเสพติดเป็นไปให้ได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดค่ะ ด้วยยุคสมัยที่เปลี่ยนแปลงไป การค้า วิธีการกระบวนการของผู้ค้าก็อาจจะมีความแตกต่างไปจากอดีตนั้นวันนี้เราอาจจะต้องมาหาวิธีที่จะ ร่วมกันทำให้การติดตาม การป้องกัน การปราบปรามผู้ค้ายาเสพติดนั้นให้ได้ผลที่ดียิ่งขึ้นกว่าในอดีตค่ะ ดิฉันก็มั่นใจว่าจากการร่วมแรงร่วมใจของทุกๆคนในทุกๆภาคส่วน กรุงเทพมหานคร และอีก เจ็ดสิบหก จังหวัดทั่วประเทศนั้นจะสามารถทำให้ชีวิตของพี่น้องประชาชน คุณภาพชีวิตที่ดี ของคนไทยได้กลับคืนมาอีกครั้งหนึ่ง เพราะปัญหายาเสพติดนั้นจะเป็นบ่อเกิดของปัญหาทางด้านอาชญากรรม ปัญหาเศรษฐกิจ ปัญหาในทุกๆด้าน ปัญหาทางด้านสังคมตามมา ถ้าหากว่าเราป้องกันปัญหาในเรื่องนี้ได้ ฉันมั่นใจว่าลูกหลานของทุกๆท่านทุกคนนั้นจะเติบโตขึ้นมาอย่างมีคุณภาพ ดิฉันต้องขอขอบคุณทุกๆหน่วยงานอีกครั้งหนึ่งนะคะ ท่านเจ้าหน้าที่ทุกๆท่านที่ได้มาร่วมกันเปิดปฏิบัติการปิดล้อมตรวจค้นครอบคลุมทั้ง ห้าสิบ เขต แปดสิบแปด สน.ตามนโยบาย No Drugs No Dealer ซึ่งเราจะมีการวัดผลประเมินผลการทำงานของพวกเราต่อไป ขอทุกท่านได้ตั้งใจตั้งมั่น แล้วก็ดูแลความปลอดภัยของตนเองให้ได้อย่างดีในการปฏิบัติหน้าที่เพื่อที่จะลดความสูญเสียที่เกิดขึ้น บัดนี้ได้เวลาเป็นสมควรแล้ว ฉันขออวยพรให้การปฏิบัติการในวันนี้ประสบความสำเร็จดังวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการ ให้พวกเรานั้นได้สามารถลดความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนตามเป้าหมาย ของการปฏิบัติการปิดล้อมตรวจค้นตามนโยบาย No Drugs No Dealers และ ขอปล่อยแถวชุดปฏิบัติการณบัดนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
คน เอา ลง แสดงความเคารพรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยประธานในพิธี ตรงหน้าไม่ให้ ยกอก อก ระเบียบ
ค่ะและในลำดับต่อไปนี้จะได้ขออนุญาตเรียนเชิญประธานนะคะและคณะผู้บังคับบัญชาผู้บริหารได้ลงตรวจเยี่ยมทักทายกำชับการปฏิบัติกับกำลังพลบริเวณด้านแถวนะคะขออนุญาตเรียนเชิญนะคะ
ครับ
ค่ะก็เรียกได้ว่านะคะวันนี้เป็นการผนึกกำลังรวมกันนะคะทั้งสามหน่วยปปสกทมและกองบัญชาการตำรวจนครบาลนะคะ
ใช่แล้วครับ รวมถึงสุนัขตำรวจเคนายและก็หน่วยอรินทราชนะครับ มากันหลายหน่วยงานครบถ้วนเลยในเรื่องของการปราบปรามยาเสพติดนะครับ
ค่ะ
สำหรับช่างภาพนะครับเดี๋ยวขออนุญาตบางจะมีหนึ่งช็อตนะครับที่ได้ถ่ายภาพร่วมกันกับกำลังพลทั้งหมดนะครับ ก็หากช่างภาพพร้อมแล้วก็เชิญบนเวทีได้เพื่อเก็บภาพหมู่รวมทั้งหมดด้วยนะครับ ก็ขอแจ้งให้ทราบนะครับ
ได้ค่ะ ในระหว่างนี้นะคะท่านประธานพิธีท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยและคณะผู้บริหารผู้บังคับบัญชานะคะก็เดินตรวจเยี่ยมทักทายแถวกำลังพลนะคะและเมื่อตรวจเยี่ยมแถวกำลังพลเรียบร้อยแล้วนะคะคณะก็จะได้เดินขึ้นบนเวทีอีกครั้งหนึ่งแล้วเราก็จะได้เริ่มทำการปล่อยแถวปฏิบัติการในวันนี้นะคะเรียกว่าเป็นการแสดงพลังและแสดงศักยภาพในการทำการร่วมกันในการกวาดล้างยาเสพติดให้หมดไปนะคะ
ใช่ เรียกว่าเป็นสัญญาณ kick off นะครับให้แปดสิบแปด
ค่ะ
สน ห้าสิบ สำนักงานเขตนะครับได้ลงพื้นที่นะครับในการตรวจค้นนะครับปราบปรามยาเสพติดในพื้นที่ ห้าสิบ เขต แปดสิบแปด สน นะครับพร้อมกันนะครับหลังจากที่เราปล่อยแถวในครั้งนี้เลยนะครับ
ค่ะก็เรียกได้ว่านะคะทุกหน่วยงานก็มุ่งมั่นที่จะ มีนโยบายตอบสนองนโยบายในเรื่องของการป้องกันปราบปรามยาเสพติดซึ่งเป็นบ่อเกิดของการก่ออาชญากรรมต่างๆมากมาย ร่วมกัน
เป็นบรรยากาศ
งานข่าวสื่อมวลชนตอนนี้นะครับได้รับทราบแล้วว่าจุดไหนที่ทางผู้บริหารนะครับจะให้ลงพื้นที่ก็สามารถเตรียมทีมไปตั้งนะครับรอทำข่าวที่
ใน ของประธานในพิธีนะคะเดินตรวจเยี่ยมกำลังพลค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะก็มีทั้ง กรุงเทพมหานครค่ะสำนักงาน
ชุมชนนั้นเลย
ปปสและกองบัญชาการตำรวจนครบาลนะคะ
นะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสื่อมวลชนทุกสำนักทุกแขนงด้วยนะคะมาช่วยกันทำข่าวประชาสัมพันธ์ในวันนี้ด้วยนะคะ
เรียกว่าเผยแพร่ความเข้มแข็งนะครับของทางรัฐบาลนะครับความมุ่งมั่นของทางรัฐบาลให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบด้วยว่าเราเอาจริงสามเดือนนี้เราต้องเห็นผลชัดเจนนะครับ
สำหรับ
ค่ะก็สวัสดีทุกท่านที่เข้ามานะคะ
ใน ระหว่างนี้นะคะท่านประธาน และผู้บริหารคณะผู้บังคับบัญชาจะขออนุญาตถ่ายภาพร่วมกับกำลังพลนะคะก็ขอเชิญช่างภาพนะคะบริเวณด้านเวทีได้นะคะ
ตอนนี้ก็จะเป็นบรรยากาศ พิธีเปิดปฏิบัติการปิดล้อมตรวจค้นตามนโยบาย
ครับ
วันนี้ นะคะขอบคุณท่าน
No Drugs No Dealer นะคะ
ผู้ว่าราชการกรุงเท มหานครด้วยนะคะท่านชัชชาติสิทธิพันธ์นะคะ
ก็ในวันนี้นะคะมีนางสาวธีรรัตน์
ท่าน
สำเร็จวานิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานในพิธีนะคะ
ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะคะท่านพลตำรวจโทสยามบุญสมนะคะ และคณะผู้บังคับบัญชาในส่วนของกต
ก็วันนี้สวัสดีทั้ง สิบเจ็ด ท่านนะคะ
รวมถึงท่านผู้ในการสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดกรุงเทพมหานครด้วยนะครับก็เรากันไปเป็นที่กรุงเทพมหานครที่ศาลาว่าการกรุงเทพมหานครดินแดงแห่งนี้นะครับเพื่อปล่อยแถวเป็นสัญญาณ kick off ให้แปดสิบแปดสนจากห้าสิบสำนักงานเขตได้
อาจจะแปลกใจนะคะวันนี้ปปส. อยู่ที่ไหนนะคะ วันนี้เรามาถ่ายทอดสดให้ทุกท่านได้เห็นนะคะว่า การที่เปิดเป็นพิธีเปิดปฏิบัติการ ขออภัยค่ะ พิธีเปิดปฏิบัติการปิดล้อมตรวจค้นตามนโยบาย
ร่วมกันนะครับในการปฏิบัติการปิด
No Drugs No Dealers นะคะ
ล้อมตรวจค้นตามนโยบาย No Drug No Dealer ในวันนี้นะครับ
ก็ มีต้องบอกว่ามีหน่วยงานภาคีมาร่วมกันมากมายเลยนะคะ
ก็เรียกได้ว่านะคะในกองบัญชาการ
กว่า สองร้อย กว่าสองร้อยกว่านายเลยนะคะก็
ตำรวจนครบาลนะคะก็ นำระดมนะคะระดมกำลังพลในส่วนของกองบังคับการในสังกัด
มีทั้งกรุงเทพมหานครค่ะ สำนักงานปปส.
นะคะกองบังคับการตำรวจนครบาลหนึ่งถึงเก้านะคะกองบังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษก็ส่งกำลังในส่วนของ
ของเรานะคะ แล้วก็มี กองบัญชาการตำรวจนครบาลค่ะตอนนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของทาง
กองก่อการก่อสร้างการก่อการร้ายนะคะสุนัขตำรวจหรือว่าเคไนน์มาร่วมในพิธีในวันนี้ด้วยนะคะ
ประธานในพิธีนะคะ มาตรวจเยี่ยม บุคลากรในหน่วยงานต่างๆค่ะ
เรียกว่าครอบคลุมนะครับในเรื่องของการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดครบถ้วนเลยทีเดียวนะแล้วก็เป็นความร่วมมือกันระหว่างหน่วยงาน
เสียงชัดเจนภาพชัดหรือเปล่ามาคอมเมนต์กันได้นะคะต้อง บอกว่าวันนี้เราออกมาทำงานกันตั้งแต่เช้าตรู่เลยด้วยซ้ำ
ภาครัฐนะครับ หลายๆหน่วยงานเลยที่เกี่ยวข้องนะครับเพราะว่าความร่วมมือนะครับจะเกิดผลสำเร็จได้นั้นเกิดความร่วมมือนะครับการบูรณาการกันหลาย
ทีเดียวนะคะ ก็อยากให้ทุกท่านนะได้เห็น ความร่วมมือของหน่วยงานการบูรณาการของแต่ละหน่วยงานกันนะคะ
ๆ หน่วยงานนะครับเพื่อให้ไปตามจุดประสงค์เป้าหมายที่ทางรัฐบาลตั้งไว้นะครับ
เพื่อ
ที่สำคัญก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะสำหรับผู้เข้าร่วมพิธีทุกท่านด้วยนะคะสื่อมวลชนนะคะสำนักงานตำรวจแห่งชาติและกองบัญชาการตำรวจนครบาลแน่นอนค่ะว่าเราก็
เป้าหมายเดียวกันค่ะขจัดภัยปัญหายาเสพติดให้หมดไปนั่นเองนะคะ ซึ่งต้องบอกว่า
มุ่งหวังที่จะ
No Drugs No Dealers เนี่ยนะคะก็จะเป็นการ
ดำเนินการตามนโยบายและก็แผนระดับชาติในเรื่องของการป้องกันปราบปรามยาเสพติดของรัฐบาล
ตั้งเป้าหมายลดปัญหายาเสพติดอย่างเด็ดขาดภายใน สามเดือนค่ะ
ในทุกภาคส่วนแล้วก็ให้ความร่วมมือในการบูรณาการ
ใน ห้วงเดือนกรกฎาคมถึงเดือนกันยายนนี้นะคะ
ทุกภาคส่วนเป็นพลังสำคัญในการช่วยแก้ไขปัญหานะคะ
ก็เป็นการเร่งปฏิบัติการค้นหาผู้เสพผู้ติดยาเสพติด
โดยเริ่มที่แหล่งต้นตอจัดการอย่างเด็ดขาดนะคะ No drug no dealer นะคะไม่มียาเสพติดก็ไม่มีผู้ค้านั่นเองนะคะ
Re-X-ray นะคะให้เข้า สู่ กระบวนการบำบัด ลดผลกระทบผู้ป่วยจิตเวชที่เสพยาเสพติดนะคะแล้วก็เป็นการฟื้นฟูสภาพทางสังคมอย่างรอบด้านนะคะ
นะครับและที่สำคัญนะครับนโยบายของเรานะครับ เราต้องคิดว่าผู้เสพเนี่ยคือผู้ป่วยด้วยนะครับเราต้องช่วยเขาบำบัดให้พ้นจากปัญหานี้ให้ได้นะครับ
ภายใต้แนวคิด ผู้เสพคือผู้ป่วยนั่นเองนะคะ แล้วเราก็จะมีการ
ค่ะก็ได้แสดงให้เห็นนะคะถึงศักยภาพของเจ้าหน้าที่ตำรวจรวมไปถึงหน่วยร่วมปฏิบัติทุกหน่วยเพื่อมุ่งมั่นในการกวาดกวาดล้างจับกุมและแก้ไขปัญหายาเสพติดให้หมดไปจากสังคมไทยนั่นเองนะคะ
แยกผู้ค้าตามมาตรการปราบปรามทางกฎหมายกันอย่างจริงจังนะคะเพื่อ ตัดวงจรการค้ายาเสพติด นักค้าต่างๆนะให้หมดไปด้วยนะคะ โดยบรรยากาศตอนนี้นะคะก็จะเห็นบรรดากำลังพลนะคะ ทั้งข้าราชการกรุงเทพมหานคร ข้าราชการสำนักงานปปส.
ในระหว่างนี้นะคะ
ค่ะแล้วก็
ท่าน
กองบัญชาการตำรวจนครบาลนะคะ
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครก็ได้
เสียงชัดภาพชัดหรือเปล่าคะ
พูดคุยทักทาย
คอมเมนต์กันมาได้นะคะ
ผู้ที่
อาจจะมีส
กำลังพลั่ที่มาร่วมพิธีนะคะเดี๋ยวสักครู่หนึ่ง
นๆกันนิดนึงนะคะ กล้องอาจจะสั่นหน่อยเนาะ
ก็จะได้ขึ้นบนเวทีอีกครั้งหนึ่งแล้วเราก็จะได้ผนึกกำลังแทนนะคะ
ปล่อยแถว
ตอนนี้ก็จะเห็นท่านผู้ว่าชัชชาติด้วยนะคะ
เป็นเจ้าที่จากสำนักอนามัยนะครับเป็นอสสอาสาสมัครสาธารณสุขที่
ค่ะ
ตอนนี้ก็จะมีเจ้าหน้าที่
ช่วยกันดูแลกำลังกำลังพลในชุมชนนะครับต้องอาศัยหาพวกอาสาสมัครต่างๆด้วยที่อยู่ประจำชุมชนเพราะว่าเขาจะรู้นะครับว่าเป้าหมายนะครับบ้านหลังไหนบ้านที่เป็นจุดประสงค์นะครับที่เราจะป้องกันและปราบปรามยาเสพติดนะครับจะสามารถชี้เป้าได้ไม่ว่าจะเป็นอปพรนะครับอสสนะครับอาสาสมัครต่างๆในชุมชนก็จะสามารถช่วยเจ้าหน้าที่ได้เป็นอย่างมากเลยทีเดียว
จากสำนักอนามัยค่ะที่คอยดูแลทุกสุขนะคะแล้วก็มีอาสาสมัครต่างๆประจำชุมชนมาค่ะ
ก็ถือว่าเป็นกำลังสำคัญเลยนะคะที่จะช่วยกัน ในหลายๆหน่วยงานนะคะเพื่อที่จะกวาดล้างและป้องกันปัญหายาเสพติดให้หมดไปจากสังคมไทยนั่นเองในตอนนี้นะคะ
เดี๋ยวอีกสักครู่จะเป็นการปล่อยแถวแล้วนะคะ
ก็จะได้
เอา
เดี๋ยวมาดูบรรยากาศไป
ลง
เตรียมเข้าสู่พิธีปล่อยแถว
พร้อมๆกันค่ะ
ครับ
อย่างเป็นทางการแล้วนะคะ
ประจำที่
ในส่วนนี้นะคะกำลังพลที่ไม่ได้อยู่ประจำขบวนนะคะก็ขออนุญาตเรียนเชิญบริเวณด้านข้างเวทีนะคะ และในโอกาสนี้นะคะ ก็จะเป็นพิธีปล่อยแถวและเป็นการเคลื่อนขบวนนะคะแสดงถึงพลังของการปฏิบัติการในครั้งนี้
นะครับก็แสดงให้เห็นถึงความเข้มแข็งและก็มุ่งมั่นและจริงจังของรัฐบาลที่จะปราบปรามนะครับป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภายในสามเดือนนะครับให้เห็นผลเป็นรูปธรรมนะครับ
ต้องบอกว่าน่าชื่นชมมากๆนะคะกับการร่วมมือของหน่วยงานแต่ละหน่วยงานนะคะ
ซึ่งรัฐบาลได้ตั้งเป้าหมายลดปัญหายาเสพติดอย่างเด็ดขาดภายในสามเดือนก็คือตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงเดือนกันยายนนะครับสามเดือนที่จะต้องเห็นผล
การบูรณาการครั้งนี้ก็ถือว่า มีความ น่าชื่นชมแล้วก็อยากให้ทุกท่านนะคะเห็นถึงความร่วมมือของหน่วยงาน
ชัดเจนครับวันนี้ก็จะเป็นการแสดงความเข้มแข็งนะครับและความจริงจังของรัฐบาลด้วยกับกำลังพลนะครับนี่แค่เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นเองนะครับที่เราเป็นสัญลักษณ์ของการที่เราจะเอาจริงเอาจังทั่วทั้งกรุงเทพมหานครของเรานะครับ
และความจริงจังของรัฐบาลนะคะในการ ป้องกันและปราบปรามยา เสพติดนะคะแก้ไขปัญหา ยาเสพติดให้ พี่น้องประชาชนในหมู่บ้านชุมชนเนี่ยได้มีพื้นที่ปลอดภัยนั่นเองนะคะ
ก็เคลื่อนขบวนไปแล้วนะคะเริ่มต้นจากรถจักรยานยนต์นะคะ
เดี๋ยวขออนุญาตตั้งแถวนะครับให้ครบถ้วน
เดี๋ยวมาดูบรรยากาศการปล่อยแถวกันนะคะ
เดี๋ยวรอสัญญาณความพร้อมนะครับเดี๋ยวเราจะร่วมปล่อยแถวร่วมกัน
ค่ะวันนี้
ซึ่งตอนนี้ก็กำลังรอสัญญาณความพร้อมอยู่นะคะ
นะครับกับท่าน มทสของเรา
ค่ะก็จะเคลื่อนขบวนผ่านอย่าง ท่านประธานนะคะและคณะผู้บังคับบัญชา ได้เริ่มเคลื่อนขบวนออกไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
แน่นอนครับ เจ้าหน้าที่นะครับกำลังหลักที่จะดูแลเรื่องของปัญหายาเสพติดก็คือเจ้าหน้าที่ตำรวจนั่นเองนะครับที่จะป้องกันและปราบปราม เรื่องของปัญหายาเสพติด
วันนี้นะคะในส่วนของกองบัญชาการตำรวจนครบาลนะคะก็มาร่วมบูรณาการกับหน่วยงานทั้งกรุงเทพมหานครและก็ปปสด้วย
วันนี้นะครับในแถว สองร้อยสี่สิบ นะครับกำลังพลด้วยกันนะครับรถ ยี่สิบหก คันนะครับที่เราเป็นสัญลักษณ์ของการ kick off ปล่อยแถวขบวนนะครับเพื่อจะนำตรวจนะครับค้นป้องกันนะครับตรวจล้อมปิดล้อมตรวจค้นตามนโยบาย No Drug No Dealer นะครับ ห้าสิบ เขต แปดสิบแปด สน.นะครับจะเริ่มปฏิบัติการนับตั้งแต่วินาทีนี้ไปเลยนะครับ
ค่ะก็เรียกได้ว่าวันนี้เป็นกำหนดให้มีการเปิดปฏิบัติการปิดล้อมตรวจค้นพร้อมกันทั้ง แปดสิบแปด สน.ด้วยนะคะโดยหลังจากพิธีปล่อยแถวระดมกวาดล้างแล้วท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครพร้อมคณะก็จะได้เดินทางไปยังชุมชน
ใช่แล้ว ครับทางรถไฟ
ริมทางรถไฟสายท่าเรือเขตคลองเตยเพื่อตรวจเยี่ยม แล้วก็ปฏิบัติการในส่วนของการดูแลเยี่ยมผู้ป่วยผู้เปราะบางนะคะผู้ป่วยติดเตียงแล้วก็มีการให้ข้อมูลให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนด้วยนะคะ
ใช่ครับเนื่องจากชุมชนนี้นะครับเป็นชุมชนรักษาสภาพนะครับหนึ่งในสามร้อยสี่สิบเจ็ดชุมชนนั่นเองนะครับหลังจากนั้นนะครับท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเขาจะเดินทางไปที่ชุมชนวัดวงลาภารามนะครับในพื้นที่เขตหนองแขมนะครับซึ่งเป็นชุมชนเฝ้าระวังใน สองร้อยหนึ่ง ชุมชนนะครับก็แต่ละพื้นที่ที่ไปลงตรวจค้นก็คือชุมชนที่ตรวจพบปัญหายาเสพติดนะครับอย่างมากแล้วก็นะครับท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครก็ต้องไปดูแลอย่างใกล้ชิดเข้มข้นเลยนะครับจะลงพื้นที่จากคลองเตยแล้วก็ข้ามฟากมาที่หนองแขมเลยนะครับ ซึ่งแต่ละเขตนะครับนี่แค่พื้นที่ตัวอย่างของเขตเนี่ยซึ่งมีห้าสิบเขตเนี่ยก็จะทำการเอ็กซเรย์นะครับเข้มข้นทุก ห้าสิบ เขตทั้ง ห้าสิบ เขตเลยนะครับนี่แค่เราไปดูชุมชนที่นะครับมีปัญหาอย่างมากนะครับในพื้นที่ต่างๆสองพื้นที่นะครับ
ค่ะก็เรียกได้ว่าสำหรับปฏิบัติการในครั้งนี้นะคะก็เป็นในห่วงสัปดาห์สีขาวนะคะของกระทรวงมหาดไทยเขาได้เริ่ม มาอย่างเข้มข้นตั้งแต่วันที่ สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมาแล้วนะคะ
ครับ
ก็โดยการนำนโยบายของท่านภูมิธรรมเวชยชัยนะคะรองนายกรัฐมนตรีท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะ ก็จะได้กำชับการปฏิบัตินะคะแล้วก็เน้นย้ำให้กลไกของกระทรวงมหาดไทยตั้งแต่ระดับหมู่บ้านตำบลด้วยนะคะเอาละค่ะ
ครับและตอนนี้นะครับพิธีปล่อยขบวนไปเสร็จสิ้นแล้วนะครับขอเสียงปรบมือนะครับเพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าอย่างเป็นทางการว่าตอนนี้
ค่ะ
แปดสิบแปด สน ห้าสิบ เขตนะครับได้ปฏิบัติการนะครับในวันนี้อย่างพร้อมเพรียงกัน
ค่ะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะท่านคณะผู้บังคับบัญชานะคะท่านเดินทางมา
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับพิธีปล่อยขบวนนะคะมี
ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะท่านผู้ว่าราชการ
พิธีปล่อยขบวนปฏิบัติการ
กรุงเทพมหานครและคณะผู้บังคับบัญชาทุกท่านนะคะที่มา
กวาดล้าง ยาเสพติด No Drugs No Dealers นะคะก็
ร่วมพิธีแสดงพลังในวันนี้อย่างเข้มแข็งเลยทีเดียวนะคะเอาละค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะก็เป็นอันเสร็จสิ้นพิธีเปิดปฏิบัติการกวาดล้างยาเสพติดนะคะตามนโยบายของรัฐบาล
เสร็จสิ้นเป็นอันที่เรียบร้อยนะคะ ถือว่า อยากให้ทุกท่านเนี่ยได้เห็นถึงความร่วมมือและการร่วมแรงร่วมใจของ ทุกหน่วยงานภาคีนะคะในการที่จะ
ในวันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งรวมไปถึง
กวาดล้างยาเสพติดสร้าง ชุมชน
สื่อ สื่อมวลชนทุกแขนงทุกสำนักด้วยนะคะ
หมู่บ้านให้น่าอยู่นั่นเองนะคะ
ใช่แล้วครับ
โดยในวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับ
วันนี้ต้องลาไปแล้วนะคะขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ชมกันตั้งแต่เช้าตรู่เลยนะคะ ก็เดี๋ยวเดินทางไปทำงานกันอย่างปลอดภัยนะคะ แล้วก็ฝากติดตามไลฟ์สดของปปส.ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสาร แล้วก็สาระความรู้ดีๆ และการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่กันต่อนะคะ สำหรับในวันนี้ขอขอบคุณค่ะ